เปิ้ล
เดี๋ยวเราสิเหี่ย
แล้วมันน้อย เอ้ย
ได้กินมันอยู่
ตำส้มเลย
หลายเนาะเจ้าเนาะ
หิวข้าว หิวข้าวเลย
มันมีกะปูพร้อม
ปลาแดกแล้ว
นะ แซ่บเนาะ ฮ้อนมากเลย มีหมูยอด้วยเหรอ วันนี้กินหมูยอกับข้าวเหนียวกับส้มตำนะคะ วันนี้เราไม่ได้ตำเองนะคะ วันนี้เราอุดหนุนร้านค้า ปลาแดกเหรอ
ปลาแดก
เยอะ กินโซย กลิ่นหอมหวนปื้อคุณนะ ตาแซ่บ เบิ่งนี่แหละนี่ เอ้ย หอมหวน ปลาแดกโชยมา เดี๋ยวกะจ่ม เดี๋ยวกะจ่มว่าเหม็นมืออีกเด้อน่ะ <laughs> กินเอามือจกเดี๋ยวกะจ่มว่าเหม็นมืออีกเด้อน่ะ กินข้าวกับตำบักหุ่งกับปลาแดก คุณน่ะ ความแซ่บนัว มื้อนี้กินโนโรงอาหารจ้า โรงอาหารมื้อนี้พัก โอ้ มื้อนี้พักบ่ายพุ่น บ่ทันได้พักฮอด เขาให้เปลี่ยนกันมากินข้าวแม่นบ่ แซ่บนะ ฝากกดติดตามช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผม ช่องกินแต่ของบ้านๆ จ้ะ กินแต่ตำบักหุ่งจ้ะ มื้อแลงก็สิได้ทอดปลาแห้งเลยมื้อแลงเลยเนาะ มื้อแลงทอดปลาแห้งกับตำบักหุ่งเนาะ
ตำถั่ว
ตำถั่วเนาะจ้ะเนาะ มื้อแลงเลยสิตำบักถั่วกับทอดปลาแห้งมื้อแลงเลย
คิดเมนูไว้ถ่าแล้ว
ถ้าได้ฮอดตอนแลงเลยคิดเมนูไว้ถ่าแล้ว ถ้าได้เห็นไอ้มดลงมากินข้าวแล้วนี่กระเป๋ามันถือมาอยู่ ของหลวงกำลังลงเนาะ คิดเบิ่ง